ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน ได้กล่าวถึง การเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนี พันปีหลวง นี่คือการถวายพระสมัญญา อย่าไป อะไรพลั้งปากหรือปากพล่อยๆอยู่อะไรพันปีหลวง คืออะไรอ่ะ เพราะพระองค์มีพระชนมายุ พระชนมพรรษาแค่ ถึงเก้าสิบสามพรรษา แต่การถวายพระเกียรติยศนั้นมันเกินก็ได้อะไรที่เป็นการถวายเกียรติมันก็เกินเกินเท่านั้นแหละท่าน ไม่มีอะไรไม่เกิน แต่ให้ท่านหันมาศึกษา ที่อาตมาได้กล่าวว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสว่า คนมีอายุยืนยงเพราะชาติที่แล้วไม่ปลงชีวิตสัตว์คนร่ำรวยทรัพย์สมบัติเพราะชาติที่แล้ว ชอบบำเพ็ญทานคนมียศอัครฐานเพราะไม่ขี้ฉา คนมีรูปร่างงามโสภาเพราะชาติที่แล้วเป็นคนไม่ขี้โกรธไม่ขี้โกรธ คนขี้โกรธขี้เรหมดแต่ชาติที่แล้วขี้โกรธโกรธตรงไหนล่ะ หนึ่งคนชวนทำความดีคนชวนชวนทำบุญ โกรธไม่พอใจถึงทำไป ชาติที่แล้วทำไป ชาตินี้ รวยท่าน แต่รูปร่างไม่ดีรวยแล้วรูปร่างไม่ดีรวยทำไม รูปสมบัติไม่ดีมีทรัพย์สมบัตินั้นมันเป็นการประจานภพชาติเรา สอง การบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ อย่าอย่า อย่าทำกิริยาไม่ดี อย่าไปขี้โกรธ สี่การเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่หรือเลี้ยงผู้มีอุปการะคุณ ได้บุญอย่าไปขี้โกรธ แพทย์พยาบาลอย่าไปขี้โกรธ คนไข้ เพราะเราได้บุญอยู่แล้ว เมื่อเราเห็นบุคคลที่มีรูปร่างงามโสภาเพราะมีรูปสมบัตินั้น จงรู้ว่าชาติที่เราไม่ขี้โกรธมาชาตินี้ เมื่อจะทำความดีทำบุญกุศล ทำสาธารณประโยชน์แม้แต่การอาชีพการเลี้ยงดูบิดามารดา อย่าขี้โกรธ เพราะขี้โกรธแล้ว รูปร่างไม่ดีตั้งใจแต่ชาตินี้ สร้างสังขารใหม่ คือจิตใจของเรา ให้เป็นบุญญาภิสังขาร นั่นแหละคือการสร้างภพชาติหน้าที่จะทำให้รูปร่างเราโสภาทั้งผู้หญิงผู้ชาย